สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ สองตัวนั้นเตรียมแล้วทุกท่าน <laughs> เตรียมตัวจะเดินทางไปยามดักปลากับผมแล้ว ไป เดี๋ยวเอาของลงจากรถก่อน ไปยามดักปลา ขี่รถคันนี้ไปไคแน่พี่น้องเอ้ย มันไม่หนาวเท่าไหร่ ถ้าขี่ซาเล้งไปเนี่ย มันลมมันตี อากาศเย็น หลงจะไปเหรอ หนูอยากไปใช่ไหม ไอ้หลงมาอ้อนผมแต่เช้าเลยทุกท่าน พาผมไป นางอยากไป หนูอยากไปใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจะพาไปอยู่ ใจเย็นๆ นี่แหละทุกท่าน กิจวัตรประจำวัน พาหมาลงไปวิ่งทุ่งนา มันอยากวิ่งนะ มันหนาวแบบนี้ หมามันอยากวิ่งทุกท่าน ไป ออกเดินทาง อากาศเย็นทุกท่าน พยายามดักปลา ไป อ้าว หมาไม่เห็นเลย ไปไหนแล้ว อ้าว นี่ไง โผล่มานี่ได้ไง ไป วิ่ง วิ่ง เร็วๆ วิ่ง หมาน่ะ วิ่งเร็ว วิ่ง วิ่งเร็วๆ มาเร็วๆ จิ ได้ไหมปลาเนี่ย ไม่มีตัวไหนได้เลย ไม่มีตัวไหนได้เลย ตัวนี้ละได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ ไม่มีตัวไหนได้เลยทุกท่าน ปลามิดจีรีเลย ตัวนี้ก็มิด ไปดูปลา ได้หรือเปล่า หนึ่งตัวสุดท้าย ไม่ได้ทุกท่านเอ้ย โอ้ ปลาไม่ได้มา 2 วันแล้วทุกท่าน อากาศมันหนาวด้วยแหละ อากาศหนาวส่วนใหญ่ใส่กุ้งใส่ปลาอะไรต่างๆ จะไม่ค่อยได้ ปลามันหนาวทุกท่าน มันไม่ค่อยออกหากิน อากาศเย็นนี่ปลามันไม่ค่อยได้นะ ใส่เบ็ดใส่มองใส่อะไรก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ต้องอากาศร้อนๆ นะทุกท่าน ไปหลงเร็วๆ มา หลง มานี่เร็ว ไป กลับแล้วนะ กลับบ้านดีกว่า ภาวนาขอให้วันนี้มีแดดนะทุกท่าน ไม่มีแดดมาหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย หลายวันติดไม่มีแดดเลย เอา ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ